ถ้าคุณเกิดราศีเมษฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะช่วงนี้ดวงคุณไม่ได้ให้รอ แต่ให้ตัดสินใจ มีบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะจักรวาลกำลังถามคุณว่า คุณกล้าพอไหม ที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายเริ่ม เป็นฝ่ายลุย เป็นฝ่ายรับแรงกดดันอยู่คนเดียว คำตอบคือ เพราะดวงคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเดินตามใคร ราศีเมษเป็นราศีที่ดวงเปิด เมื่อคุณขยับก่อน และจะปิดทันที ถ้าคุณลังเล ช่วงนี้สัญญาณจากจักรวาลชัดมาก มีโอกาส มีทางเลือก มีประตูบานใหม่ แต่ประตูนั้นจะไม่เปิดเอง มันรอให้คุณเป็นคนผลัก ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มอะไรใหม่ เปลี่ยนงาน เปิดรายได้ หรือพูดความจริงกับใครบางคน นี่คือคำยืนยันว่า ถึงเวลาแล้ว อย่ารอความมั่นใจ เพราะความมั่นใจจะมาหลังจากคุณลงมือ อย่าฟังเสียงคนอื่น เพราะเสียงที่ถูกต้องที่สุดคือเสียงในใจคุณ ถ้าคุณกล้า ดวงจะพาไปไกล ถ้าคุณถอย ดวงจะเงียบ และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณคือคนที่ดวงเลือกให้ลุกขึ้นก่อนใคร ฟังต่อ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนเกมชีวิตคุณตั้งแต่วินาทีนี้
การงานของราศีเมษในช่วงนี้ ไม่ได้เดินอยู่ในจุดเดิม และไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คุณทำหน้าที่เดิมซ้ำๆ ดวงกำลังพาคุณขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจ มากกว่าทำตามคำสั่ง นี่คือสัญญาณของดวงผู้นำ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ คนรอบตัวกำลังมองคุณในฐานะคนที่ต้องเป็นคนเริ่ม เป็นคนชี้ทาง หรือเป็นคนรับแรงกดดันแทนคนอื่น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่างานเยอะขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้น หรือมีคนคาดหวังในตัวคุณมากขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นั่นคือ ดวงกำลังขยับตำแหน่งชีวิตของคุณ เมษไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานนิ่ง ราศีเมษเป็นราศีไฟ ดวงการงานของคุณไม่ทำงานกับความจำเจ ถ้างานไหนไม่ให้คุณตัดสินใจ ไม่ให้คุณแสดงศักยภาพ หรือไม่ให้คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณจะรู้สึกอึดอัด หมดไฟ และเบื่อเร็ว ช่วงนี้ดวงกำลังผลักคุณออกจากโหมดเดิม เพื่อไปสู่บทบาทใหม่ บทบาทที่คุณมีอำนาจมากขึ้น คุณพูดแล้วมีน้ำหนัก คุณทำแล้วมีคนตาม และถึงแม้บทบาทนี้จะมาพร้อมความกดดัน แต่ก็เป็นบทบาทที่เหมาะกับดวงคุณที่สุด สัญญาณดวงงานเปิดของราศีเมษ ถ้าช่วงนี้คุณเจอสถานการณ์เหล่านี้ แปลว่าดวงการงานของคุณกำลังเปิดจริง ถูกเรียกให้ตัดสินใจแทน ได้รับงานที่ใหญ่กว่าเดิม มีคนขอคำปรึกษา ถูกจับตามอง หรือถูกโยนปัญหามาให้แก้ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณเหนื่อย แต่ในทางดวงมันคือบันได บันไดที่จะพาคุณขึ้นไปสู่ระดับใหม่ของการงาน เปลี่ยนงาน เริ่มงานใหม่ มีเกณฑ์ สำหรับเมษที่กำลังคิดเปลี่ยนงานหรือเริ่มทำอะไรใหม่ ดวงบอกว่ามีทางไปต่อ แต่ไม่ใช่ทางที่ทุกอย่างพร้อมหรือราบรื่นตั้งแต่ต้น งานใหม่จะมาพร้อมความไม่แน่นอน ความท้าทาย ความกดดัน แต่ก็จะมาพร้อมโอกาสเติบโต รายได้ที่ขยับ และอิสระในการตัดสินใจ ถ้าคุณรอให้ทุกอย่างชัวร์ดวงนี้อาจไม่เกิด เพราะดวงการงานเมษต้องเริ่มจากความกล้า ไม่ใช่ความมั่นใจ เมษกับการเป็นหัวหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการหรือไม่ ช่วงนี้ดวงกำลังดันคุณให้ทำหน้าที่นั้น คุณอาจต้องคุมงาน คุมทีม คุมโปรเจกต์ หรือคุมสถานการณ์ จุดแข็งของคุณคือ การตัดสินใจเร็ว การมองภาพรวม และการกล้าเผชิญปัญหา แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อารมณ์ ถ้าคุณใจร้อนเกินไป อาจทำให้คนตามไม่ทัน หรือรู้สึกกดดัน จำไว้ ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นเดินตามได้จริง งานที่เหมาะกับดวงเมษช่วงนี้ ดวงการงานของเมษจะส่งเสริมมาก ถ้าคุณทำงานที่ต้องตัดสินใจ ต้องเจรจา ต้องเริ่ม ต้องลุย ต้องรับผิดชอบ เช่น บริหาร เจ้าของกิจการ ฟรีแลนซ์ หัวหน้าโปรเจกต์ งานขาย งานปิดดีล ถ้าคุณอยู่ในงานที่ไม่มีพื้นที่ให้คุณเติบโต ดวงจะทำให้คุณอึดอัด จนต้องขยับเองในที่สุด ปัญหาในที่ทำงานที่ต้องระวัง แม้ดวงการงานจะเปิด แต่เมษต้องระวังเรื่องการปะทะ พูดตรงเกินไป ตัดสินใจเร็วเกินไป ไม่ฟังคนอื่นพอ ช่วงนี้คำพูดของคุณมีพลังมาก ทั้งในทางบวกและทางลบ พูดดี คนเชื่อ พูดแรง คนถอย ใช้พลังนี้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ทำลาย ถ้างานติดขัดต้องทำยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่างานไม่เดิน คนไม่ร่วมมือ หรือสถานการณ์อึดอัด ดวงแนะนำให้เป็นฝ่ายขยับก่อน พูดให้ชัด ตัดสินใจให้จบ เคลียร์ปัญหาค้าง อย่าปล่อยให้คลุมเครือ เมษเป็นราศีที่ดวงงานดี เมื่อทุกอย่างชัดเจน
การเงินของราศีเมษในช่วงนี้ ไม่ได้มาในรูปแบบของโชคลาภลอยๆ ไม่ได้มาเพราะใครยื่นให้ และไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่มาเพราะการตัดสินใจ ถ้าจะพูดให้ตรงที่สุด ดวงการเงินของคุณกำลังเปิด เฉพาะกับคนที่ กล้าคิด กล้าลอง และกล้าขยับ เมษเป็นราศีไฟ และเงินของคุณจะไหลตามไฟนั้น ถ้าไฟคุณติด เงินจะมา ถ้าไฟคุณมอด เงินจะชะงักทันที
ช่วงที่ผ่านมา คุณอาจรู้สึกว่า เงินไม่ได้ขาด แต่ก็ไม่พอ มีเข้ามาแต่ไม่พุ่ง มีโอกาสแต่ยังไม่สุด เหตุผลไม่ได้อยู่ที่ดวงไม่ดี แต่อยู่ที่ คุณยังไม่ได้ใช้ดวงเต็มที่ เงินของเมษไม่ได้มาจากความรอ ราศีเมษเป็นราศีที่ดวงการเงินไม่ทำงานกับคำว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคอดูอีกนิด หรือรอให้ชัวร์ยิ่งคุณรอ ดวงจะยิ่งเงียบ ยิ่งคุณลังเล เงินจะยิ่งไหลไปหาคนอื่น เพราะเงินของเมษถูกตั้งโปรแกรมไว้ว่า ต้องมากับคนที่กล้ากว่าใคร ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า โอกาสหลายอย่างเหมือนจะเป็นของคุณ แต่สุดท้ายกลับหลุดมือ นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณช้ากว่าจังหวะดวงเพียงนิดเดียว และจังหวะนั้นสำคัญมาก แหล่งเงินของเมษในช่วงนี้ เงินของคุณไม่ได้มาจากทางเดิม หรือรายได้ประจำเพียงอย่างเดียว แต่มาจาก งานเสริม โปรเจกต์ใหม่ การรับโอกาสแบบไม่สมบูรณ์100%การเริ่มทั้งที่ยังไม่พร้อม สิ่งที่คุณคิดว่ายังไม่พร้อม ในสายตาดวงคือ พร้อมแล้ว ดวงการเงินของเมษไม่รอให้ทุกอย่างครบ แต่จะให้ระหว่างทาง เริ่มก่อนแล้วเงินจะค่อยๆเปิด ทำไปแล้วช่องทางจะค่อยๆชัด เงินก้อนของเมษมาแบบไม่เตือน มีเกณฑ์เงินก้อน แต่เงินก้อนนี้ไม่ได้มาแบบนุ่มนวล มันมาแบบต้องตัดสินใจเร็ว ต้องเลือกทันที ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เช่น รับงานที่ใหญ่กว่าเดิม ลงทุนในสิ่งที่คุณคิดมานาน ปิดดีลเร็ว ตัดสินใจแทนคนอื่น เงินก้อนของเมษไม่ใช่รางวัล แต่คือค่าตอบแทนของความกล้า ถ้าคุณลังเล เงินก้อนจะหาย ถ้าคุณเดินเข้าไปหา เงินก้อนจะมาเอง ระวังเรื่องเงินของเมษ แม้ดวงการเงินจะเปิด แต่เมษก็มีจุดอ่อนสำคัญ ใจร้อนกับเงิน ตัดสินใจเร็ว แต่ไม่เช็คตัวเลข อาจทำให้เงินรั่ว เชื่อคำพูดมากกว่าข้อมูล ใครพูดเก่ง ใครทำให้คุณตื่นเต้น ระวังเป็นพิเศษ ใช้เงินตามอารมณ์ อารมณ์ดีเสมอใช้ อารมณ์เครียดเสมอใช้ ตรงนี้ต้องคุม จำไว้ ดวงคุณแรง แต่ถ้าไม่คุม เงินจะไหลออกเร็วพอๆกับที่เข้ามา ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเงินติดขัด ดวงบอกว่า ปัญหานี้ไม่ได้อยู่นาน แต่เงื่อนไขคือ คุณต้องขยับ ไม่ใช่ขยับแบบคิด แต่ขยับแบบทำ โทรหาคน เสนอไอเดีย เริ่มขาย เริ่มรับงาน เริ่มพูดในสิ่งที่ควรพูด การเงินของเมษแก้ไม่ได้ด้วยการคิดเงียบๆ แต่แก้ได้ด้วย การเคลื่อนไหว เงินกับคำพูดของเมษ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือคำพูด ช่วงนี้ห้ามพูดว่าไม่มีเงิน ดวงไม่ดีทำไม่ได้ เพราะเมษเป็นราศีที่คำพูดมีผลกับดวงแรงมาก ให้เปลี่ยนเป็น เดี๋ยวหาได้ ฉันจัดการได้ ฉันกำลังสร้างเงิน พูดแบบนี้ไม่ใช่หลอกตัวเอง แต่คือตั้งโปรแกรมดวงใหม่ ความรักของราศีเมษในช่วงนี้ไม่ได้มาในรูปแบบหวานละมุน หรือค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นความรักที่ต้องตัดสินใจ ต้องชัดเจน และต้องกล้าเผชิญหน้า ถ้าคุณเป็นราศีเมษคุณจะรู้ดีว่า คุณไม่ใช่คนที่รักครึ่งครึ่งกลางๆ รักคือรัก ไม่รักก็คือไม่เอา และดวงความรักของคุณก็ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้น ภาพรวมความรักเมษช่วงนี้ ความรักของเมษเหมือนอยู่ในจุดที่ต้องเลือกทาง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะชัดหรือจะถอย จักรวาลไม่ได้ต้องการทำให้คุณเจ็บ แต่ต้องการให้คุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ทำให้คุณเหนื่อย สับสน หรือรู้สึกเหมือนต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ดวงกำลังบอกว่า คุณไม่ควรเป็นฝ่ายแบกทุกอย่างคนเดียวอีกแล้ว คนโสด รักจะมาเมื่อคุณเลิกซ่อนใจ สำหรับเมษที่ยังโสด ช่วงนี้มีพลังความรักเข้ามา แต่ไม่ใช่แบบบังเอิญ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่กล้า ชัด มีพลัง ไม่เล่นเกม เขาอาจเข้ามาเร็ว พูดตรง และทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คนนี้ไม่เหมือนคนก่อน แต่เงื่อนไขสำคัญคือ คุณต้องเลิกซ่อนความรู้สึก ถ้าคุณยังกลัวเจ็บ ยังปิดใจ หรือยังไม่กล้าบอกความต้องการของตัวเอง ความรักนี้จะผ่านไปเฉยๆ เพราะดวงความรักเมษทำงานกับคนที่กล้าเปิดใจ ไม่ใช่คนที่รอให้ทุกอย่างชัวร์ คนมีคู่ ความรักต้องคุยกันให้จบ สำหรับเมษที่มีคู่ ความรักช่วงนี้ไม่ได้แย่ แต่ตึง อาจมีเรื่องค้าง เรื่องที่ไม่พูด เรื่องที่เก็บไว้ หรือเรื่องที่ต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายควรรู้เอง ดวงบอกว่า ถ้าคุณไม่พูด ความสัมพันธ์จะค่อยๆห่าง ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะไม่เข้าใจ เมษเป็นราศีที่เมื่อรักจะรักจริง แต่เมื่ออึดอัดจะเริ่มถอยทันที ช่วงนี้การพูดตรง พูดจริง และพูดด้วยความตั้งใจ จะช่วยกู้ความสัมพันธ์ได้มาก เมษมักพลาดเรื่องความรักตรงไหน จุดอ่อนของเมษในความรักไม่ใช่ไม่ดีพอ แต่คือ ใจร้อน รักเร็ว คาดหวังเร็ว ผิดหวังเร็ว และอีกอย่างคือ เมษมักคิดว่า ถ้าเขารักเรา เขาควรเข้าใจเอง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครอ่านใจใครได้ ช่วงนี้ ดวงกำลังสอนคุณว่า ความรักที่ดีต้องสื่อสาร ไม่ใช่ทดสอบ คนเก่าจะกลับมาไหม มีเกณฑ์ คนจากอดีตวนกลับมาให้คุณคิด แต่ดวงไม่ได้ให้กลับมาเพื่อเริ่มใหม่เสมอไป บางคนกลับมาเพื่อให้คุณตัดสินใจครั้งสุดท้าย ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นเคยทำให้คุณเสียตัวตน หรือรู้สึกไม่ถูกเลือก ดวงบอกว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อวนอยู่ที่เดิม การปิดประตูเก่าอาจเป็นของขวัญให้กับความรักใหม่ที่ดีกว่า ความรักที่เหมาะกับเมษช่วงนี้ ความรักที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้ต้องเป็นความรักที่ชัด จริง ไม่ซ่อน ไม่เล่นเกม คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องเดา ไม่ทำให้คุณต้องรอ และไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เมษไม่ได้ต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความรักที่จริงใจ ถ้าความรักกำลังเจ็บ ถ้าคุณกำลังอกหัก ผิดหวัง หรือรู้สึกไม่ถูกเลือก ดวงบอกว่า ความเจ็บนี้ไม่ได้ทำลายคุณ มันกำลังตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณ เมษเป็นราศีที่เมื่อผ่านความเจ็บจะรักได้ดีขึ้น ชัดขึ้น และเลือกได้เก่งขึ้น
ช่วงนี้ดวงของราศีเมษไม่ได้อ่อน แต่แรง แรงจนถ้าใช้ถูกชีวิตจะพุ่ง แต่ถ้าใช้ผิดอาจเหนื่อยกว่าที่ควร ข้อควรระวังของคุณไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากไฟในตัวเอง เมษเป็นราศีที่เมื่อดวงเปิดจะอยากทำทุกอย่าง อยากแก้ทุกปัญหา อยากเอาชนะทุกเรื่อง แต่จักรวาลกำลังเตือนคุณว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องรีบ และไม่ใช่ทุกศึกที่ควรลุย 1. ระวังใจร้อนเกินไป ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างช้า คนรอบตัวช้า ระบบช้า และคุณอยากให้ทุกอย่างเดินเร็วเท่าความคิดของคุณ แต่ความใจร้อนอาจทำให้คุณตัดสินใจเร็ว โดยไม่ได้ดูผลระยะยาว โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงิน ดวงไม่ได้ห้ามให้คุณลุย แต่เตือนให้คุณคิดอีกหนึ่งจังหวะก่อนลงมือ 2. ระวังคำพูด คำพูดของเมษช่วงนี้มีพลังมาก พูดดี คนเชื่อ พูดแรง คนถอย คุณอาจพูดตรงโดยไม่ได้ตั้งใจทำร้าย แต่คนฟังอาจรับไม่ไหว โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัว คนทำงานและคนรัก ก่อนพูดถามตัวเองสั้นๆว่า พูดเพื่อแก้ปัญหา หรือพูดเพื่อระบาย ถ้าเป็นอย่างหลัง หยุดก่อน
3. ระวังการรับภาระมากเกินไป ดวงผู้นำเปิดทำให้คุณถูกคาดหวังและถูกพึ่งพา คุณอาจเผลอรับทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะคิดว่าเดี๋ยวจัดการเอง แต่การแบกมากเกินไปจะทำให้คุณหมดแรง โดยที่ไม่มีใครรู้ จำไว้ ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างเอง แต่คือคนที่รู้จักแบ่ง 4. ระวังอารมณ์พาไป ช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นเร็ว ลงเร็ว อารมณ์ดี โลกสดใส อารมณ์เสีย อยากตัดจบทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องความรักและความสัมพันธ์ การตัดสินใจในช่วงอารมณ์แรง อาจทำให้คุณพูดหรือทำในสิ่งที่ย้อนกลับมาแก้ยาก ถ้าโกรธให้หยุด ถ้าเสียใจให้พัก อย่าตัดสินใจทันที 5. ระวังความคาดหวังสูงเกินไป เมษเป็นราศีที่ตั้งมาตรฐานสูงกับตัวเองและกับคนอื่น ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกว่า ฉันทำเต็มที่แล้ว ทำไมคนอื่นไม่เป็นแบบนี้ ความคิดนี้จะทำให้คุณหงุดหงิด และรู้สึกโดดเดี่ยว จำไว้ ไม่ใช่ทุกคนจะมีไฟเท่าคุณ และนั่นไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดี 6. ระวังการใช้เงินตามอารมณ์ เมื่อดวงเปิด เงินเข้าคุณจะกล้าใช้มากขึ้น ซื้อเพราะรู้สึกว่าสมควร หรือเพื่อระบายความเครียด ระวังค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่รวมกันเป็นก้อนใหญ่ เงินของเมษมาเร็วไปเร็ว ถ้าไม่คุม 7. ระวังคนพูดเก่งเกินจริง ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพร้อมคำพูดสวยหรู ไอเดียใหญ่ และสัญญาที่ฟังดูดี เมษมักตื่นเต้นกับพลังแบบนี้ แต่ดวงเตือนว่าให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูด ใครพูดเก่งแต่ไม่ลงมือ อย่ารีบเชื่อ 8. ระวังการเร่งผลลัพธ์ คุณอยากเห็นผลเร็ว อยากให้ชีวิตขยับทันที แต่บางอย่างต้องใช้เวลาถึงจะมั่นคง การเร่งเกินไปอาจทำให้คุณพลาดรายละเอียดสำคัญ 9. ระวังการลืมดูแลตัวเอง คุณอาจทุ่มให้กับงาน เงิน และคนอื่นจนลืมพัก สัญญาณเตือนคือ นอนน้อย หงุดหงิดง่าย เหนื่อยทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรมาก ร่างกายคือฐานของดวง ถ้าฐานพัง ทุกอย่างจะพังตาม 10. ระวังการหนีปัญหา เมษดูเหมือนลุย แต่จริงๆ ไม่ชอบเผชิญเรื่องอ่อนไหว คุณอาจเลือกทำงานแทนการคุย หรือยุ่งแทนการเคลียร์ใจ แต่ดวงบอกว่าปัญหาที่ไม่ถูกพูดจะกลับมาแรงกว่าเดิม วิธีป้องกันพลังลบสำหรับเมษในช่วงนี้ ให้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อ balance พลัง หยุดก่อนตอบ เขียนก่อนพูด นอนให้พอ เคลียร์เรื่องค้าง อยู่เงียบๆกับตัวเองบ้าง
ราศีเมษเป็นราศีที่มีพลังไฟแรงโดยธรรมชาติ ดวงของคุณไม่ได้อ่อน แต่บางครั้งไฟแรงเกินไปจนเผาพลังตัวเองโดยไม่รู้ตัว การเสริมดวงของเมษไม่ใช่การเพิ่มไฟ แต่คือการจัดทิศทางไฟ
1. เริ่มวันด้วยการตัดสินใจให้จบหนึ่งเรื่อง ทุกเช้าให้คุณเลือกหนึ่งเรื่องที่ค้างอยู่ แล้วตัดสินใจให้จบ ไม่เลื่อน ไม่ผัด เมษเป็นราศีที่ดวงจะเปิด เมื่อพลังไม่ค้าง ยิ่งคุณเคลียร์ ดวงยิ่งไหล 2. ตื่นเช้ากว่าปกติอย่างน้อย 30 นาที ช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาทองของเมษ พลังไฟจะนิ่ง สมองชัด และสัญชาตญาณแม่น แค่ตื่นเร็วขึ้น ดวงการงานและการเงินจะขยับอย่างเห็นได้ชัด 3. หยุดพูดคำลบเกี่ยวกับตัวเอง คำพูดของเมษมีผลกับดวงแรงมาก ช่วงนี้ห้ามพูดว่า ไม่มีเวลา ไม่ไหว ทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจัดการได้ ฉันกำลังไปต่อ ฉันเลือกแล้ว นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการตั้งโปรแกรมดวงใหม่ 4. ทำร่างกายให้เคลื่อนไหวทุกวัน ดวงเมษติดขัดเมื่อร่างกายอยู่นิ่ง เดินเร็ว ออกกำลังกาย ยืดตัว หรือขยับร่างกายอย่างน้อย 20 นาทีต่อวัน พลังที่ค้างจะถูกปล่อย และดวงจะไหล 5. เคลียร์ของเก่า สิ่งค้าง คนค้าง ของที่ไม่ได้ใช้ งานที่ค้าง หรือความสัมพันธ์ที่ฝืน สิ่งเหล่านี้กินพลังดวงเมษมากที่สุด เลือกเคลียร์อย่างน้อยหนึ่งอย่างภายใน 7 วัน พื้นที่ว่างคือที่มาของโชคใหม่ 6. ใช้สีเสริมพลังไฟ สีที่เสริมดวงเมษช่วงนี้คือ แดงเข้ม ส้ม ทอง ดำ ช่วยคุมไฟ ไม่ต้องใส่ทั้งตัว แค่มีอยู่ใกล้ตัว เช่น เสื้อ นาฬิกา ปกมือถือ ก็พอ 7. ตั้งเจตนาก่อนนอน ก่อนนอน พูดกับตัวเองเบาๆว่า พรุ่งนี้ฉันจะตัดสินใจอย่างมั่นใจ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เมษเป็นราศีที่จิตใต้สำนึกทำงานเร็ว คำพูดก่อนนอนจะตั้งทิศทางดวงให้คุณ
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าดวงของคุณไม่ใช่ดวงธรรมดา ราศีเมษเป็นราศีที่จักรวาลไม่เคยให้ทางง่าย แต่ให้พลัง ให้ไฟ และให้โอกาสกับคนที่กล้าลุกขึ้นก่อน สิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ไม่ใช่บททดสอบ แต่คือจุดเปลี่ยน ถ้าคุณยังลังเล ดวงจะรอ แต่ถ้าคุณตัดสินใจ ดวงจะวิ่งเข้าหา จำไว้นะ คุณไม่ได้มาถึงจุดนี้เพราะฟลุก แต่เพราะคุณพร้อมจะไปไกลกว่านี้